ดูไอ้พวกหน้าใหม่ พร้อมเล่น ABC ดูดิ ก่อนรับชมก็ช่วยกดไลค์กด sub หรือใครใจดีก็กดสมัครสมาชิกให้น้องห้ะหงิงหน่อยนะ สวัสดีฮะ น้องห้ะหงิงหมาคอสั้นเองนะโอ้ยเริ่มเลย <laughs> ไม่ลีลาแล้ว ก็คือจะมาเล่นโหมด A B C D E นั่นแหละฮะ วิธีเริ่มก็คือพิมพ์ A B C D E F G นี่นะก็จะเข้ามาโหมด A B C แล้วฮะน้องห้ะหงิงก็จะใช้เทคนิคที่เรียกว่าจองศพในแต่ละห้องนะ ก็คือมันมีเกร็ดความรู้อยู่ฮะ ถ้านักเรียนเห็นเลือดก่อน แล้วค่อยไปเห็นศพ นักเรียนมันจะไม่วิ่งออกนอกโรงเรียน แต่ถ้านักเรียนเห็นศพก่อน นักเรียนมันอาจจะเตลิดออกนอกโรงเรียนก็เป็นได้ แต่ว่าถ้าไม่อยากให้ออกจากนอกโรงเรียนก็ต้องกินTGLOVA COLLAGEN นะ <laughs> ไม่สัมพันธ์กันเลยตามรีวิวได้เลยค่ะไปส่องรีวิวตามตะกร้าซ้ายล่างได้เลยนะทุกคนใครที่อยากได้ความผ่อนคลายแล้วก็ผิวสวยไปด้วยเนาะอธิบายเยอะแล้วฮะถาม AI เอาเลยเทียบกับแบรนด์อื่นก็ได้ฮะมาจะขายแค่นี้พอวันนี้เล่นเลยไปตอนเที่ยงอ่ะไม่รอช้าไม่รอช้า แล้วสิ่งที่เราจะทำต่อไปก็คือกด enter แล้วก็เพิ่มเวลาแล้วก็กดออกฮะมันเป็นการทำบั๊กเวลานะให้เวลาไม่เดินว้าวทำไมดีอย่างนี้เนี่ยเราไม่เคยรู้มาก่อนเลยดังนั้นก็รู้ซะสิทีโกว่า <laughs> พอแล้วพอแล้วมาเอากระโปรงกระเป๋าเนาะนี่นะ cloaking device แปลว่าล่องหนน่ะอันนี้ก็เอาก็ได้นะถ้าใครแบบว่าไม่ซีเรียสเรื่องความยากอะเห็นทางขวาล่างปะหักคอให้ มันจะมีลำดับอยู่อะไรอย่างเงี้ยระดับความยากถ้าใครอยากมั่นอยากเม็ดอะก็แบบไม่ต้องใช้ยาไม่ต้องใช้ตัวช่วยเนาะแต่น้องห้ะหงิงจะใช้ไงหนา แล้วทีนี้ก็เอาอันนี้ด้วยเนี่ยมือถือที่แบบว่าทำให้บุคลากรในโรงเรียนมันโทรศัพท์หาคนอื่นไม่ได้ก็กดไปเลยฮะเพื่อความง่ายหา <laughs> แล้วต่อไปก็ smoke bomb นี่นะมีคนถามว่าไหนตะกร้าซ้ายล่างไงกดเข้าไปในนั้นอะกดเข้าไปในกดเหมือนกดหมาแล้วที่ขาดไม่ได้เลยก็คืออุปกรณ์ในการกำจัดนักเรียนว้าว <laughs> ทำ <laughs> ห้ะหงิงเป็นอะไรอะแต่ว่าก็ลองพูดอะไรใหม่ๆเนาะเผื่อมันจะซื้อใจคนได้บ้างอะทำแบบเดิมแล้วคนไม่ดูไงนี่นะมาหยิบเนี่ยแท่งแยงโบงอะเอามาแยงอีบูโดให้มันขาดอากาศหายใจออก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 อะหรือไม่ก็ทีนี้อาจจะอยากพูดคำหยาบดีไหมพูดคำหยาบให้มันแบบว่าโลกมันร้อนไปเลยอะเหมือนเอาให้มันแบบเป็นดราม่าใน Twitter อีกสักรอบอะดีปะ พูดแม่งฮีฮีคอวยอคอวยอกันไปเลยอะห้ะหงิงเป็นหมาสติแตกแล้วนะตอนเนี้ยจริงมาเอากรรไกรไปแล้วนะนี่นะคุณต้องการนัก cast เกมแบบไหนสั่งมาได้เลยหาอยากดูแบบไหนบอกได้เลยนะเพราะว่าตอนเนี้ยห้ะหงิงอ่ะมันหมดหนทางแล้ว คนไม่ดู ใครไม่มีใครดูเลยเฮ้ยมาแล้วฮะสิ่งที่เรา <laughs> ต้องกำจัดตัวแรกนะก็คือน้องคนนี้ฮะน้องคนนี้มีชื่อว่าไอกา อิเซรินี่สวยเพิ่งเห็นรายละเอียดแล้วทุกคนเห็นปะเห็นกระปะ จุดประสงค์จริงๆก็คืออยากมาส่องหน้านักเรียนนั่นแหละเนื่องจากนักเรียนอ่ะเขา remodel มาใหม่แล้วน้องห้ะหงิงอ่ะยังไม่เคยดูหน้าเขาแบบละเอียดเลย สิ่งที่เราต้องทำก็คือจองศพในห้องนักเรียนใช่ไหมฮะเราก็ต้องกำจัดใยนี่เนาะวิธีกำจัดก็คือกดตัว T เพื่อปา smoke bomb Ctrl R เอานั่นแหละแท่งแยงออกมาทุบกด Ctrl R อีกรอบแล้วเราก็จะล่องหนแล้วเราก็ต้องเก็บให้เร็วนะเก็บให้เร็วแล้วเนี่ยขึ้นมาแล้วเนี่ยฮะเราก็วิ่งไปนะวิ่งไปเลยว้าวมีคุณค่าทางสังคมสุดๆน้อง เฮ้ย ไม่มันไม่เหมือนที่เราเคยเตรียมกันไว้อะปกติแล้วอะฮะน้องห้ะหงิงเล่นนะมันจะไม่มีนักเรียนคนไหนเลยมาอยู่ในห้องเว้ยทุกคนอะมันจะกินข้าวกันหมดวิธีแก้ของเราก็คือเริ่มใหม่หมดเลย อย่าโหลด save เดิมทุกคน5กุหลาบหอมโสฟุตฟีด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 ฟุตฟุตฟีดตอนเด็กชอบดูพี่มากแล้วมาตอนนี้ไม่ชอบดูวะเฮ้ยทำอะไรผิดอ่ะทำไมไม่ดูกันอ่ะถ้าดูตั้งแต่ตอนนี้ตอนเด็กอะตอนโตก็ต้องดูด้วยสิถ้าดูกันอ่ะก็จะมีเงินมาทำรายได้แล้วก็จะมาทำ YouTube ได้ถ้าน้องห้ะหงิงอะมีเงินก็ทำ YouTube ต่อเนี่ยแต่นับได้มันไม่มีเงินอ่ะจะไม่มีคนมาทำ YouTube ช่องน้องห้ะหงิงต่อแล้วนะถ้าเธอไม่ดูกันอ่ะเธอก็ต้องดูกันตลอดไปนะตลอดชีพนะก็ต้องเรียกพ่อแม่พี่น้องมาดูด้วยเรียกทุกคนในโรงเรียนอ่ะมาดูน้องห้ะหงิงให้หมดเลยเข้าร่วมลัทธิห้ะหงิงแล้วก็ช่วยกันโดนัทให้น้องห้ะหงิงแล้วก็กดใจให้น้องห้ะหงิงด้วยถ้าไม่พอก็ต้องเก็บTGLOVA COLLAGEN มากินก็ด้วยนะเพื่อความกระจ่างใสแล้วก็คลายเครียดฮะไม่งั้นก็ต้องเครียดแบบน้องห้ะหงิงไปตลอดนะแต่น้องห้ะหงิงอะกินTGLOVAแล้วก็เลยรู้สึกดีขึ้นฮะขอบพระคุณหนึ่งไอศครีมแสนอร่อยครับ อมไอติมอมไอติมแล้วมีไฟ แล้วเหรอคะรอบนี้ของจริงฮะรอบนี้ห้ะหงิงมาจริงเอา เลยง่ายแล้วก็เร็วกว่านั้นขออนุญาตใช้ตัว X นะขอ PoseMod หน่อยเถอะว่ะมันจะได้แบบเนี่ย ฉันขอให้มันง่ายๆหน่อยเนาะ ห้องเนี้ยต้องระวังหน่อยนะทุกคนเพราะว่ามันจะมีบางคนอะไปยืนอยู่ข้างหน้าประตูนั้นอะไอ้พวกชมรมวารสารอะเราอาจจะต้องแบบว่าหลบมุมเม็ดตรงนี้หน่อยฮะเม็ดแตะเม็ดแตะเม็ดแตะปะหลบมุมเสร็จแล้วแล้วก็ไปล่าเหยื่อคนต่อไปกันเลยถ้าทุกคนรู้สึกขี้เกียจอะทำแบบน้องไส้มะหงิงก็ได้นะเฮ้ยโป๊ะโป๊ะอย่าโป๊ะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ <laughs> อย่าโป๊ะก่อนจะไปกำจัดขออนุญาตแนะนำตัวละครก่อนเขาชื่ออาคาริโคมิยากุนะก็ไม่ได้สวยขนาดนั้นแต่ก็กำจัดไปเถอะอย่างนี้ <laughs> เอาจริงๆอ่ะ กำจัดแบบธรรมดาก็ได้ฮะทุกคนเฮ้ยลองหนดิลองหนแล้วลองหนแล้วอ่ะแล้วก็หยิบน้องเข้าไปหย่อนนะบางทีห้ะหงิงรู้สึกว่าใช้สูตรเยอะเกินมันก็ยากนะห้อง1/2ละทิ้งไว้ก่อนฮะทุกคนเพราะว่ามันจะมีคนนึงอ่ะเดินมาแถวๆนี้ด้วยเป็นนักเรียนธรรมดาเราไม่ควรให้มันเดินมานะมาห้องนี้ก่อนก็ได้ห้องนี้ไม่มีใครเดินมายกเว้นสภานะนี่หาคนต่อไปหาคนนี้นะเห็นไหมเอ่ยเขาชื่ออากิฟูมิแอนโน นี่ชม ก็หายไปก่อนเลย น่าจะสำเร็จเรียบร้อยฮะไปเลยนี่ห้ะหงิงเป็นนัก cast เกมมือใหม่นะคนต่อไปฮะเชิมอีกแล้วฮะ เฮ้ย ผิดคนนี่เนี่ยอีเนี้ยมันชอบเดินมาตรงเนี้ยฮะแล้วมันแบบจะเห็นนักเรียนในห้องสองห้องนั้นได้อะห้ะหงิงก็เลยกลัวนะคนต่อไปฮะอาซึมะทากาโฮชินี่นะคนกลางนี่นะใส่แว่นนี่นะนี่เห็นปะมันมีเงาสะท้อน <laughs> มาได้แล้วโอเคอุ้ยเม้มปากสามไอศครีมแสนอร่อย <coughs> ขอบพระคุณมากหอ ไอติมมันอร่อยเกินดิพี่ได้แล้วหา ตอนนี้น้องห้ะหงิงทำการจองไปทั้งหมด4ห้องแล้วนะท่านผู้ชมทุกคนครับผมพี่จานนะต่อไปก็เป็นคนที่5เลยครับผม <laughs> เหมือนอยู่ไอ้นี่ไงยูทูบเบอร์สายแบบเล้าหรือเล้าอารมณ์อ่ะต้องอย่างนี้ฮะต้องแบบห้ะหงิงนะนี่นะใหญ่แว่นนี่นะชื่ออาซึซามิซูชิกดตัว T กด Ctrl R กด F ลั่นสะบัดแล้วก็กด Ctrl R แล้วก็กดตัว R ให้เร็วแล้วก็ไปแล้วจะเอามาทิ้งไปเลยครับพี่ smoke bomb เราหมดเราทำยังไงล่ะเราก็ไปเติมซีเข้าใจใช่ไหมหาเติมมา อ่ะ เอาละเติมละตัวนี้ง่ายตัวนี้เพราะว่ามันเดินเลล่อนมันเดินเลล่อนนี่ไงไม่ต้องอะไรมันมากเอาเลยเฮ้ยเดินเก่งแล้วเหรอมึงโดนไปดีเนี่ยตัวที่6แล้วมาหงิงมาหงิงเด้ง ทิ้งเลยต่อไปสิ่งที่เราต้องการก็คืออาวุธที่เลอะน้ำแดงฮะโหตื่นเต้นนะเราต้องใช้อาวุธที่เลอะน้ำแดงว้าวมันจะเป็นยังไงกันนะไปดูกันเลย <laughs> นี่นะอีตัวปัญหานี่นะที่ทำให้หญิงเล่นใหม่อ่ะนี่นะอีบันโสโอตะกดไปเลยฮะตัวทีนะทีหงิงนะทีงอกหงิงแล้วก็กดแบบเอาเลยแบบเฮ้ยเลยโหดหลายเกินไปปะพี่เนี่ยโห หนาแล้วทีนี้เราจะได้น้ำแดงใช่ไหมฮะเนาะแต่พูดตรงๆเลยว่าน้ำแดงที่ผืนอ่ะมันคุณภาพต่ำดูดิคนไม่ใช่จะสนใจกันโดยเฉพาะพวกชั้น3เนาะอ่ะเนี่ยเดี๋ยวมันสนใจบ้างไม่สนใจบ้างอะไรก็ไม่รู้ฮะน้องห้ะหงิงอ่ะไม่ได้หวังพึ่งกับน้ำแดงแล้วฮะแต่ว่า ก็ถ้ามันสนใจก็สนใจไปเลยฮะน้องห้ะหงิงหวังพึ่งกับคัตเตอร์ที่เลอะน้ำแดงมากกว่านะ ส่วนศพคนนี้เราไม่ได้ใช้แล้วก็ซ่อนไปเลยนี่ ให้นักเรียนมันไปมุงน้ำแดงนะมุงน้ำแดง แล้วมันก็จะวิ่งฮะแล้วมันก็จะวิ่งไปเจอศพที่ห้องแล้วมันจะไม่ออกจากนอกโรงเรียนแน่นอน 99% ฮะ ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าที่ทำมาทั้งหมดอ่ะส่วนใหญ่มันจะไม่วิ่งออกนอกโรงเรียนนะเนี่ยมันเริ่มตกใจละ คนเริ่มตกใจเป็นระเนระนาดนี่นะพวกชั้น2อ่ะน้องห้ะหงิงไม่ใช้น้ำแดงแล้วทุกคนใช้คัตเตอร์ดูจะชัวร์กว่านี่เลยแล้วก็รอเวลาอ่ะหวังว่าไม่มีคนวิ่งออกนอกโรงเรียนนะนักเรียนวิ่งไปแล้วฮะพวกเนี้ยไม่ดื้อหรอกเชื่อหมาหงิงสิอ่ะทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะเรื่อยๆเลยแต่ห้ะหงิงอ่ะรู้สึกว่าไอคนเนี้ยเป็นตัวปัญหาที่สุดของน้องห้ะหงิงนะน้องห้ะหงิงมองว่าควรจะล่อยายชมรมเนี้ยให้ไปอยู่ที่ห้องก่อนให้หมดขอบคุณ5แมวเป้าแสนอร่อยนะขอบพระคุณจริงๆนะทุกคนนะขอบคุณ TikTok ฮะที่ให้โอกาสน้องห้ะหงิงนะเรื่อยๆฮะเรื่อยๆ ทำแบบนี้เรื่อยๆเลยชิลมาก ABC มัน easy แล้วก็ไปต่อกันที่ชั้นหนึ่งเห็นไหมมันไม่วิ่งออกนอกโรงเรียนแล้วเพราะน้องห้ะหงิงอะวางแผนมากี้เร็วๆๆมองสิมองหา หนา <laughs> หนา พูดมันให้รำคาญไปเลยเสร็จแล้วฮะเนี่ยจะเสร็จหมดแล้วเนี่ยชั้นหนึ่งอ่ะโอ้ยตกใจกันไปเลยฮะตกใจกันไปเลยโง่ ฟดฟีฟดฟีดโง่ใครที่ดูทางช่องแดงอยู่ฮะรบกวนกดตรงตะกร้าให้หน่อยนะทุกคนถุงช้อปปิ้งซ้ายล่างอ่ะ มันมีผลต่อชีวิตช่อง YouTube มากเลยเฮ้ยเฮ้ยเอาละจริงๆมันก็มีวิธีแก้นะทุกคนที่ห้ะหงิงชอบทำเลยก็คือให้มันเห็นอย่างนี้ไปเลยเนี่ยได้ละแต่ถ้าอยู่ใกล้สภาไม่ควรทำแบบนี้นะเพราะว่าสภามันจะเอาสเปรย์มาแย่หน้าเราอะสิมันไม่ได้หนาหนอ <laughs> ปะไปดูกันต่อกันที่หลังโรงเรียนเลยครับผมมันมีนกนักเรียนอีกตั้งหลายคนดูดินั่งกินข้าวกันเพลิดเพลินเลยครับพี่เราก็ต้องวางคัตเตอร์ไปอย่างเงี้ยให้มันมองอ่ะว้าวตื่นเต้นนะเคยเกิดขึ้นมาก่อนไหมนะเหตุการณ์แบบนี้ที่มันเกิดขึ้นในโรงเรียนของเราไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเกิดมาก่อนเลยทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้กันได้ไปเสียนี่กระไรนะทำไมฉันถึงได้ ไม่มีคนเอาแบบนี้ไม่นะน้องห้ะหงิงจะสูญพันธุ์แล้วงั้นเหรอไม่จริงอ่ะน้องห้ะหงิงเป็นหมาพันธุ์ดีฮะไปกันต่อ <laughs> เฮ้ยส่วนพวกนักเลงถ้าหงิงจะไม่ผิดอ่ะอย่าให้มันเห็นเพราะว่านักเลงมันจะวิ่งออกนอกโรงเรียนมันจะไม่วิ่งไปที่ห้องฮะดังนั้นพวกนักเลงทิ้งไว้เลย yes sir queen yes just leave them alone and then we will focus only the normal students here like this just drop your cutter with blood and then they are going to see our cutter นั่นแหละ <laughs> หนาเหลือนักเรียนที่ไหนเหลือนักเรียนบนดาดฟ้าไงทุกคนเราก็ต้องไปดาดฟ้านะ เราก็เหาะไปเลยเนี่ยทางลัดหมานี่กฎเหล็กสำคัญทุกคนฟัง ฟังห้ามให้เซนไปเห็นเด็ดขาดห้ามยุ่งกับมันเลยถ้าเซนไปเห็นปุ๊บมันแพ้ เนาะอันเนี้ยต้องใช้สมองหน่อยนะทุกคนที่เรียนมั้งแต่ประถมถึงม.ต้นม.ปลายน่ะถ้าทำไม่ได้ก็สอบไม่ติดนะมหาลัยอ่ะเรียนไปไร้ค่าเปลืองเงินอาจารย์นะรู้ป้าเนี่ยทำให้มันได้อย่างเงี้ย เนี่ยลุกกันมาเป็นแถบเลยอย่าให้เซนไปมันเห็นเข้าใจใช่ปะ love love ครับหมุนติ้วไม่เป็นไรหรอกฮะติ้วก็ติ้วฮะทุกคนแม่งชอบติ้วนะเนี่ยมันชอบอ้องอะระบบยันเดเละเดฟว่ะทุกคนวิธีแก้ก็ทำเหมือนเดิมอะแต่ว่าต้องระวังนะ นี่โอเคโอเคได้ชัวร์มันจะวิ่งไปมอง แต่ถ้ามันไม่วิ่งไปมองก็ไม่เป็นไรนะไม่ต้องซีเรียสอะไรขนาดนั้นค่อยมาตามเคลียร์ก็ได้ต่อไปกันเลยเหลือแค่3ตัวครับทุกคนดูดีอีคานงูย่านี่มันไม่บักทุกรอบเลยอะรอบซ้อมมันก็ไม่มองนะมันไม่สนใจหอตออะไรเลยอะมันไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเรียกให้มันมองก็ได้นะมองแค่นั้นแหละแค่นั้นแหละแค่นั้นแหละดูสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นต่อไปนะเหตุผลที่เราทำมาทั้งหมดอะมันดียังไงโอ้ยคุณต้า5แท่งแยงบง ขอบพระคุณมากค่ะสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือเราจะสามารถกำจัดคนนี้โดยที่เราไม่ต้องใช้ระเบิดควันอีกต่อไปแล้ว มันทำให้เกมอะเร็วขึ้นแค่นั้นแหละแต่ว่ามาแนะนำตัวละครกันหน่อยชิโดริอิเคกามิฮะเธอเป็นหญิงสาวผู้ร่ำรวยหรือเปล่าไม่รู้อะล้อเล่นนะไม่รู้ประวัตินะทุกคนแต่ว่าหายไปก่อนเลยหนึ่ง
Wow.
นี่ไง เห็นปะนักเรียนมันไม่ตกใจอีกแล้ว ถ้าเป็นปกติอะนักเรียนเห็นศพนางจะวิ่งออกนอกโรงเรียนใช่ไหมแต่ว่าถ้าใช้เทคนิคเนี้ยไม่แล้วขอบคุณคุณโยชิ50กุหลาบยักษ์นะ โอ้ย โอ้ยไม่อยากดูแล้วเบื่อบล็อกทิ้งเลย bye bye ฮะไม่อยากดูจัดให้เลยไม่ยากฮะไม่ยากคนต่อไปฮะนี่นะชิเก๋าซูรามากิแบะ ชิซูรุน่าจะใช่นะคนนี้นะแว่นคนนี้นะน่ารักปะ ใช่ถูกต้องเลิศอีตานี่เหรอห้ะหงิงมีปัญหากับคนนี้อยู่อะถ้าอย่างนั้นห้ะหงิงมองว่าระเบิดควันแล้วก็ กระชากนางไปไกลๆ อย่างนี้น่าจะได้ก็ได้เห็นหน้าตานักเรียนทุกคนนะก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยอย่างเช่นไดชิซูซูกิเนี่ยเป็นหัวหน้าชมรมดราม่าเหรอน่ารักปะก็กลางๆก็ไปก่อนไดสกุอารากาคิห้ะหงิงจำได้นะเขาเป็นสภา สภาหล่อทุกคน เรียบร้อยคนนี้ฮะไดโซฮะเป็นหัวหน้าชมรมว่ายน้ำด้วยนะ bye bye เย่ นักเลงหญิงต่อไปคนนี้ฮะก็เริ่มๆฮะโดเรมีนะ ได้ไหมวะโอเคทิ้งไว้นอก map แม่งเลย <laughs> มาไปกันต่อคนนี้ฮะคนนี้เลยว้าวเขาชื่ออิอาจิอาซารินะเนี่ยฮะเนี่ยฮะเป็นชมรมการแสดงเหรอไม่รู้เหมือนกันนะแต่ก็ bye bye ต่อไปฮะอีโกโนกุชิคนนี้สวย bye bye ฮะคนนี้ฮะชมรมกีฬานี่นะก็ไอเฉมๆอ่ะอิซุจิโอดากะเหรอ bye bye คนต่อไปฮะอ่ะทอมบอยทอมบอยเขาชื่ออิซุโกะนะ bye bye ฟูจิเอไฮอิจิมะชมรมผีบ้านะ โอเค bye bye ฟูจิโอคิโอใครวะคนนี้ชมรมการแสดงนี่หนอแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะโอเคถูกต้องฟูยุกิจิคาโตะคนนี้ชมรมอะไรก็ไม่รู้ชมรมนักวิ่งไปเจทอมนี่อีกแล้วใช่ไหมฮะฟูยูมิทาจิกิจิไปกันต่อกาคุกโตอิมากาเกะเขาเป็นชมรมผีบ้าหัวหน้าชมรมด้วยไอ้นี่หล่อนะจริงๆแล้วว่าเลยเป็นหัวหน้าชมรมดอกไม้นี่ยายนี่เม็ดนะ <laughs> สวยดียายโกตา คนนี้ฮะฮาจิโร่อิโซนะฮาจิโร่อิโซชมรมอะไรอะดูไม่ออกเลยอะว่าคนเนี้ยหน้าตาดีหรือเปล่าเนาะแอบเสียดายอยู่นะถ้ามาทำตาแบบเนี้ยเราจะไม่เห็นสีลูกตาเขาไง คนต่อไปฮะฮานาเอะโอโนะอ่ะเยนี่ก็ดูอ๋อเยนี่เยตัวปัญหานี่ หายไปก่อนลิงเง่าคนนี้หล่อเลยฮารุโตะนะฮารุโตะยูโตะนะชมรมอะไรอ่ะเฮ้ยคนหล่อฮะคนหล่อชมรมอะไรก็ไม่รู้นะไม่มีชมรมมั้งฮายาโตะ เชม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 เลยฮิเมโกะคนรวยนี่หนูรวยเยหนูรวยนะคนนี้คือคนที่รวยที่สุดในโรงเรียนฮะหัวราชินีอะไรของนางด้วยกิฟราชินีเนาะก็หายไปก่อนว้าวท่านผู้ชมดูสิคนนี้สวยนี่คนนี้สวยคนนี้คือคนที่สวยสุดในโรงเรียนดูดิขนาดหน้ามันตกใจมันยังสวยเลยอะแม่งโคตรลำเอียงเลยยันเดฟโฮโนกะทุกคนโฮโนกะคือคนสวยสุดในโรงเรียนนี่นะตกใจแม่งยังสวยเลยอะ โลกไม่ยุติธรรมตายไปก่อนไอ้พวก beauty privilege นะ beauty standard แม่งเอ้ยอีผู้ชายคนนี้ก็สวยชมรมดอกไม้อะสวยหมดเลยโฮซึมิทากาเอดานี่นะ เออน่ากลัว bye bye EGA นาคายาม่านะไม่มีชมรมมั้ง bye bye ยายชมรมตัวปัญหานี่นะชื่ออะไรวะน่ะ อีคือเหรอ ชื่ออะไรวะหายไปก่อนต่อไปฮะอิซึมิอ่ะคนนี้คนสวยชมรมดอกไม้สวยทุกคนเลยดูสิขนาดตกใจแม่งยังสวยอ่ะยายอิซึมินะหายไปก่อนคนสวยต้องโดนตบ <laughs> เฮ้ยโหชื่ออ่านดิอ่านอะไรอ่ะอ่านว่าไงนะอีวาโอซาโต้ไหมหายไปก่อนนี่นะคนทำผมสีแจ๋นแหลนเกินนะจิซึโกะ ได้ยินชื่อคนนี้บ่อยมากหายไปก่อนสุดหล่อนี่สภาสุดหล่อโจเซ่ชิยูบะฮะเป็นคนสเปนฮะลูกครึ่งสเปนญี่ปุ่นนะ bye bye ก็ดีเหมือนกันนะได้มารู้นักเรียนอ่ะใครสวยไม่สวยโอ้โรงเรียนเรามี beauty standard ที่หนาแน่นแต่อีพวกชมรมวารสารนี่อยากตบหลายรอบแล้วหน้าตามันน่าฆ่าที่สุดแล้วนะตัวปัญหาของเกมฮะไปคากุย่า ว้าวเลยออกนอกหน้าต่างเลยฮะ <laughs> นี่เหินฟ้า เงาคนนี้ no name มากคาโฮมิกิเหรอคาโฮมิจิหรือเปล่าโอเค มาฮะสู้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 ไม่มีใครเหนื่อยฮะน้องห้ะหงิงแบบสู้ตายอยู่แล้วนะเป็นหมาชอบโดนทรมานฮะ หมาซาดิสนะสภา เคนเคนหมวยนะคนนี้ชื่อเคนหมวยเป็นรอง visual นะก็ bye bye ว่าอีเคนหมวยโคฮารุฮะเป็นคนที่อยู่ในแก๊งเรนโบว์ปะน่าจะใช่เพราะสีผมมันเจ็ดเล็ดหายไปเลยมาย่าอะยายมาย่านี่หน้าตาก็โอเคอยู่นะชมรมไอเนี้ยชมรมหมัดมวยอะ มวยโคกอะชมรมอะไรนะทุกคน Martial Arts Club อะ Yes Sir Queen Yes หายไปเลยเนี่ยคนมักจะเป็นปัญหามักจะเป็นชมรมที่มันชอบเดินอะทุกคนเข้าใจใช่ปะแล้วพอมันไปเดินเจอศพใช่ไหมมันจะทำให้วิ่งออกนอกโรงเรียนเว้ยน้องห้ะหงิงนึกว่านักเรียนทุกคนอะอยู่ในห้องหมดแล้วหนา โชคดีอันเนี้ย ห้ะหงิงโชคดี จริงๆอ่ะเล่นพลาดนะห้ะหงิงอ่ะทำบุญเยอะแล้วกิน TGLOVA COLLAGEN ไงมันทำให้อะไรอ่ะก็เกิดขึ้นกับโชคลาภได้เสมอทุกคนก็ต้องเปิดใจให้ TGLOVA COLLAGEN หนา <laughs> อีแก๊ง rainbow นะเหมยมิโอะนะหายไปก่อนคนนี้เด่นคนนี้เป็นคนที่ไม่โดน remodel ใช่เป็นคนที่ใช้โมเดลเก่าตั้งแต่ภาคเก่ากับภาคใหม่ต่อไปนักเลงคนนี้ฮะเนี่ยคนกลางอะนักเลงอย่าลืมนะห้ามใช้กรรไกรนะนักเลงอะระเบิดควันให้ถูกคนหน่อยแล้วก็เก็บสมาธิแล้วก็รีบเอาขึ้นรีบเอาขึ้นแค่นั้นแหละไปกันต่อบินไปเลยบินไปหาอะไรบินไปหาอะไรมาเลยบินไปหานักเรียนไงทุกคนคนต่อไปหัวหน้าชมรมศิลปะเหรอทำไมมันดูแหวนจังวะนากาฮารุ เหรอ อย่างแหวนเลยอ่ะคนต่อไปฮะชมรมหมัดมวยอีกแล้วก็ bye bye ฮะหน้าเหมือนกันเลยอ่ะหน้าต่อไปแก๊ง rainbow ฮะโอกิโมโตะนะ bye bye ฮะต่อไปฮะโอ้ยสวยใครอ่ะโอมิโอฮารุ <laughs> โอมิโอฮาร่าฮะเหมือนหลุดมาจากอนาคตอ่ะ1980อ่ะมีคนแต่งตัวแบบนี้เหรอวะห้ะหงิงรู้สึกว่าเตะตานะแล้วก็โดนเตะหัวด้วยนี่ไงโอ้ยรำคาญนักเลงจังเลยอ่ะตั้งสติตั้งสติเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอ้ยมันไม่โอ้ยใจห้ะหงิงเกือบเสียห่า เพราะว่ามันมีของ item อันเนี้ยมันตกไงทำให้น้องห้ะหงิงอ่ะหยิบศพไม่ได้แม่งโคตรสารเลวเลยง่าวไลโซโมเลียวกะแก๊ง rainbow อ่ะเป็นแบบว่าโมเดลเก่าอ่ะยันเดฟแม่งขี้เกียจ <laughs> เนี่ยสวยอีกแล้วใครวะแต่ว่าตาปือเกินปะ <laughs> วิชื่อแรงเกินอ่ะดูชื่อดิอ่านชื่อดิ ร่านนะ ร่านยูจิมาระ ชื่อแรงเกินอ่ะพ่อแม่คือตั้งชื่อโหดมากอ่ะชื่อแรงเกินอ่ะทำไมชื่องานวะอ่ะอีเลอีจิอีคนเนี้ยหล่อสุดในโรงเรียน bye bye ไอ้แก๊ง rainbow นี่ก็โมเดลเดิมๆอ่ะริวเซอิ bye bye โอ้ย <laughs> ทำอะไรอยู่อ่ะเจ๊ว้าวเฮ้ยสวยอ่ะว้าวโอ้ยนักเลงไม่ชอบเลยอ่ะนักเลงนี่ก็ไม่มีคอมเมนต์ฮะเหมือนเดิมตลอด เฮ้ยชุดสวยกันจังวะคนชมรมเนี้ย ซาจินะชมรมกีอ่ะสวยยันเดฟ stereotype นะเนี่ย <laughs> ชมรมบูโดไม่หล่อเลยอ่ะหัวหน้าไม่ว่าจะเป็นแบบตัวละครเก่าตัวละครใหม่ก็ไม่หล่อเหมือนเดิมอ่ะอ่ะโอเคโอเคคนนี้นะนักเลงก็นักเลงอ่ะ ไม่มีเอกลักษณ์อะไรสักอย่าง เฮ้ย <laughs> โอ๊ย นี่นะ ห้ามประมาทนะ นักเลงอีกแล้วเฮ้ยเหมือนเดิมเหมือนเดิม นะเฮ้ยอย่า เด้งโอ้ยถ้ามันเด้งแบบว่าแล้วหลุดออกมาข้างนอกอะจบเฮเลยนะ ไม่ประมาทแล้วครั้งต่อไปอ่ะเฮ้ยอีนี่อะไรเนี่ยหัวหน้าชมรม newspaper นี่นะเฮ้ยสวยนี่ก็น่ารักดีฮะ bye bye <laughs> โมเดลเก่าอ่ะนายโซล่าคนเก่าอ่ะ bye bye ฮะไอเฉิมนี่คืออะไรโซตะเหรอไอเฉิมเฮ้ยนี่ดูหล่อนี่เนาะทาดากิชมรมโมกนะชมรมโมก bye bye ฮะทาดากิโอ้ย ยากอ่ะมันกดดันหน้าไม่แล้วมันจะเสร็จแล้วด้วยอ่ะ โอเค ห้ะหงิงเป็นหมาอิสระแล้วเว้ยห้ะหงิงก็แค่เป็นหมาเด้งอ่ะที่ไม่มีคนเอานะใหญ่นี่ทำไมตาปือคนชมรมเนี้ยทำไมตามันแบบว่าตาปือกันหมดเลยอ่ะคนนี้ก็กลางๆนะไม่ได้สวยเท่าไหร่ฮะทากาโกะแต่ว่านักเลงอันนี้โดดเดี่ยวแล้วนี่เป็นหมาป่าเดียวดายฮะ bye bye เย่ เฮ้ยนักเลงหมดแล้ว เฮ้ยเย่ เหลือกี่คนเหลือ9คนเลยเหรอวะเยอะจังชื่ออูอิปะแต่เห็นหน้าบ่อยมากๆคนชมรมทำอาหารฮะ คนนี้ก็แบบว่าให้หญิงรู้สึกว่าคุ้นหน้าคุ้นตาแบบ เหมือนโมเดลมันไม่ได้ทิ้งห่างกันมากอะทุกคนเข้าใจใช่ปะ bye bye ฮะยูมาโนสุเกะ <laughs> ลืมอ่านชื่อยูเมโกะอ่ะคนนี้ก็สวยนะชมรมกีสวยฮะ เอ้ยสวยใครอะวากะเหรอชมรมถ่ายรูปอ่ะสวยนี่มี detail ฝ้ากระด้วยนะดูดิเป็น detail อะไรวะแผลเป็นเหรอ หน้านางมีแผลเป็นเหรอลึกลับซ่อนเงี่ยน เนาะยันเดฟเขามีรายละเอียดเด้อนางมีลูกเล่นนะต้องดูหน้าลึกๆเห็นไหมมีฝ้ามีกระดูสิเอาเรื่องนะหรือสิวหรือเปล่าก็ไม่รู้นะวาตารุ นี่เฮ้ยมีกระคนนี้เป็นกระ สวยสวยยายนี่สวยนะเนี่ยใครอะยาเอะแต่ก็หายไปก่อน <laughs> แล้วก็คนนี้ใครอ่ะหน้าใสเลยคนนี้หน้าใสฮะนายาฮิโกะนายหน้าใสไอ้แก๊งเรนโบว์อีกแล้วอียูอีลีโอนี่เห็นตั้งแต่ปี 2016 แล้วนะไม่เปลี่ยนแปลงเลยเหรอ <laughs> ใหญ่เนี่ยสวยยูนะฮินะสวยหน้าใสด้วยกินทีโกว่านี่ นะอุ้ยตัวสุดท้ายชื่ออะไรอ่ะเซนจิโอ้ ออกไป <laughs> เย่ เอาเย่ ว้าวกดตัว F เพื่อฆ่าเขาเลย เย่ นี่นะ ดีจังเลยอ่ะ วันนี้ก็หมดแล้วฮะกับ ABC Challenge ฮะสนุกกันไหมล่ะฮะสนุกดีพิมพ์ว่าสนุกเลยนะแล้วก็กดไลค์กดซับแล้วก็ฝากติดตามช่องทางต่างๆของน้องหมาห้ะหงิงด้วยนะวันนี้ก็ไปแล้วฮะขอให้ร่ำรวยแข็งแรงเด้อเกรด4ด้วยบ๊ายบายบ๊ายบายฮะขอบพระคุณมากฮะ